วันนี้จะพาทุกท่านมามูเตลูที่วัดบางชันนะครับ ฝ่ายท้าวเวสสุวรรณไม่ควรพลาดประการใดทั้งปวงครับผม เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วเรื่องของความขลัง โชคลาภ การงาน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่สุดยอดนะครับผม ใครที่ได้รับชมคลิปนี้ถือว่าท่านมีบุญวาสนานะครับ ถึงเวลาที่ท่านจะต้องเดินทางมาณที่นี้ เพื่อรอมาขอพร เพื่อความเป็นมงคลจะได้สำเร็จนะครับ สาธุครับ